คุยคุยคุยอีบ้า เฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นว่า
เฮ้ยก็เดี๋ยว
ทำไมตัวเล็กมันไม่เห็นแล้ววะ ไอ้นั้นเอาไม้หนูยกขึ้นไป เอาไม้ เอาแล้วเว้ย
บังอีกแล้ว
อ้าว
อย่าบัง
ไอ้หมูแม่ง
เฮ้ยเครื่องบินจะไปแล้วเร็ว
เอาละวิ่งเครื่องบินไป สมุกป่วยหัว หนูไม่ได้ชื่อกล้วยหัวสระผม พี่บุกอยู่บนหัวพี่เบียน พี่บุกอยู่ ไปเบียน ไปถามเลยไปเบียนไปเบียนไปเบียนไปเครื่องบินไปเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินไปเครื่องบิน เฮ้ยพอแล้วหนูไปแล้วไปเครื่องบิน
อย่าบังเร็วเขาจะไปแล้วเครื่องบิน
ไปเครื่องบินไปเครื่องบิน ไปเครื่องบิน ไปเลย จะเป็นกับดูให้หนูก่อน ไม่ตกมาหนูนะคะไม่ตกมาหนูนะไม่ตกมาหนูนะ ไม่ชอบตกมาหนูนะ อยากตกหนูอ่ะ พ่อพ่อครับพ่อครับดู